คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูของไปกลับนะคะ บนล่าง สิบหก มีนา สองห้าหกหก นะคะ สูตรนี้ไม่เคยหลุดนะ ยาวนะคะ เพียงแต่ว่านี้ตัวอย่างแอดให้ดูแค่นี้นะคะ ถ้าหลุดแอดก็บอกว่าหลุดนะ เข้าก็คือบอกว่าเข้านะคะ ไม่โกหกนะ ไม่เคยโกหกกันนะคะ งวดที่แล้วเข้านะ สองห้าบนหวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะคะ สูตรนี้ไม่เคยหลุดค่ะ มาทุกงวดนะคะ นี่นะ แคปไว้ได้เลยนะคะ เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะ เป็นแนวทางได้ดีนะคะ บนล่างไปกลับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ